สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาต่อกับ mod ที่มีชื่อว่า อะไรสักอย่างนะครับซึ่งเป็น mod สวรรค์นะครับ คลิปก็ลืมเปิดกุญแจให้ดูนะครับ ผมเปิดละ ก็ไปที่รูปกุญแจเช่นเคยครับ ผม Hard Funny TV นะครับ ก็ Subscribe ไลค์แชร์เนาะ อันนี้นะครับกดตรงนี้ไป กด Import กดไปที่ไฟล์ที่คุณจัดเก็บมา ลิงก์ mod นี้อยู่ใต้คลิปกันเลยทีเดียวนะครับ ก็หาโหลดได้ใต้คลิปเนาะ มาเล่นกันเลย นี่ครับ แป๊บ ให้คุณนำบล็อกอะไรเขาเรียกว่าบล็อกเรืองแสงปะ ผมเรียกว่าเนี่ยบล็อกเรืองแสง โกสโตอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ไฟแช็ก ทำตามผมนะครับ นี่ครับ เอา นี่ครับทำอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับทำไมผมต้องทำอย่างนี้ครับ เพื่อมันจะสวยงามครับ คุณจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีตรงนี้ขึ้น รอสักครู่ครับเดี๋ยวมันไปให้ไปแล้ว โอเคนะครับ มาอยู่กับสวรรค์ ซึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่บล็อกเด้งดึง มันเด้งตรงไหนอ๋อ มาลองดูกันนะครับ ซึ่งจะเป็นประตูอีกชั้นหนึ่งเพื่ออะไรครับ อ๋อ ผมว่า อ๋อ บล็อกสวย โอเคครับ พอได้ mod นี้ ใช้ได้เลยนะครับ เอาไว้เล่น Survival ได้มันกันเลยทีเดียว มันจะบึ้ง เอา โอ้ ไปสาวน้อย มันดูมาช่วงของ ไม้นะครับ โอ้โห ไม้ไปสีนี้ไม่รู้ มาดูกันนะครับว่าไม้สีนี้มันมีในช่องของกันหรือเปล่า ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยนะฮะ เอ้า นี่ครับ เห็นได้ชัดนะครับ มันไม่เป็น นะครับ แล้วก็มาดูของดิน ดินก็คล้ายๆนะ แต่ไม่ใช่ นี่ครับ ดินก็จะเป็นอย่างนี้ ดินนี้มันจะหาได้จากที่ไหนผมก็ไม่รู้นะ ก็มีบ้านนะครับ มีบ้านแต่ไม่มีคนเพื่ออะไรครับ สร้างเพื่ออะไรครับ ถามคุณนะครับว่าสร้างเพื่อ คนก็ไม่มีนะครับ นี่อะไรข้างล่าง เฮ้ยไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันเป็นแปะดูดแหนมอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ก็สำหรับมอดนี้ก็ทำมาได้ ปานกลางนะครับ เพราะไม่มีคน ไม่มีสัตว์อะไรเลยนะครับ ก็ ใครทำได้ก็ขอให้ทำได้นะครับ ก็ สำหรับมอดนี้นะครับเป็นมอดของใครก็ไม่รู้นะครับ หยิบมารีวิวกันนะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ ลิงก์ mod อยู่ใต้คลิปนะฮะ ก็โหลดได้ นะสำหรับเว็บนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดนะฮะ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ ไลค์ subscribe และแชร์ครับ บ๊ายบาย